ถ้าได้มาอยู่นี่ก็จะช่วยใช้หนี้นั่นแหละ สร้างบ้านสร้างอะไรให้
ส่วนรูปนี้ก็รูปถ่ายครับ ตอนเป็นดาวรุ่งครับผมอยู่ค่ายศิษย์สนองครับรุ่งมากเลยตอนนั้น
ตอนนั้นผมก็ประมาณน่าจะยี่สิบห้า
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะชนะวันนี้
ร้อยครับ
ที่ต้องการให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการให้เรามีโอกาสไปต่อยต่างประเทศทำให้ตัวเองสบายทำให้ครอบครัวสบาย
อยากได้แชมป์ระดับโลกอะไรอย่างนี้ครับ
ผมบอกนะถ้าไม่มีอุบัติเหตุอนาคตไกลอนาคตไกลเด็กคนนี้
ผมพูดเสมอนะเพชรดำไม่ใช่นักมวยที่เก่งไม่ใช่นักมวยอัจฉริยะเขามีชื่อเสียงเขาโด่งดังขึ้นมาได้เพราะว่าตัวเขานิสัยของเขา
คนที่ชัยลูกพวงให้ฝ่ายแดงสี่สิบแปด ให้ฝ่ายน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน
ว้ยรีว่ากรรมการโคตรแม่งโคตรพ่อโคตรแม่งมันจบตัดกีฬาไหนมาวะคุยเอ้ย
มันไม่มีใครหรอกครับที่ว่ามันไม่รักลูกไม่สงสารลูก
การซื้อมวยเนี่ยมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดี เงินที่ต้องจ่ายไปเนี่ยอย่างน้อยคือ สองถึงห้าแสน
แล้ววันที่ไฟต์ต่อมาแล้วเขาแพ้แล้วเขาเสียแชมป์โลกมันคือจุดเปลี่ยน มันคือจุดเปลี่ยนที่พลิกเลย
ทุกคนบอกให้เลิกแล้วหาอย่างอื่นทำแต่ผมยังอยากอยู่ในจุดตรงนี้อยู่
มันเจ็บก็ต้องทน นี่เขาเรียกว่าใจไม่สู้